อาหารเช้านี้เป็นซุปหน่อไม้บ้านๆน่ากินน่ากินจั่งซี้ มาไปเบิ่งวิธีการทำกันจ้า มีหน่อไม้ในตู้แล้วคิดอยากกินซุปหน่อไม้ก็เดินเข้าไปหลังบ้านเก็บยะนางหลังบ้านก็เลือกเอาแต่ใบแก่ๆไปเด็ดตับตับตับมา จากนั้นเราก็เอามาล้างน้ำล้างน้ำแล้วก็ใส่โถปั่น สมัยโบราณเพิ่นจะใช้การยองยองใบยะนาง แต่ทุกมื้อนี้อู้ยความเจริญหรือว่าของใช้ไม้สอยมันสะดวกสบาย เราก็ใช้โถปั่นเอา พอปั่นเสร็จแล้วเราก็นำมากรองในตะแกรง สีเขียวอุ่มทุ่มเป็นตาสะออนสะออนเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เราก็จะกรองเอาแต่น้ำยะนางเขียวๆจั่งซี้ล่ะ ส่วนหน่อไม้ที่เราต้มไว้ในหม้อเมื่อเราต้มสุกแล้วเราก็จะนำไปล้างน้ำกรองเอาตั้งแต่เส้นหน่อไม้งามๆเราก็จะนำมาใส่ในน้ำยะนางเป็นการอูหน่อไม้เราก็จะใส่ตะไคร้แหน่เกลือแหน่ลงไปแล้วก็คนๆๆเอาหน่อไม้ลงไปใส่ จากนั้นเราก็นำหน่อไม้ไปตั้งบนเตานั่นล่ะค่ะ จั่งซี้ล่ะ อูไปจั่งซี้ล่ะ จนน้ำเขาเดือดเขาแห้งลงไป พอเขาแห้งเขาเดือดลงไปแล้วสิ่งหนึ่งที่จะต้องใส่ลงไปกันนั่นก็คือใบแมงลักหรือผักอีตู่ สิ่งที่จะขาดบ่ได้นั่นก็คือหอมที่ซอยไว้สำหรับตอนที่เราเอาไปตำว่าเถาะไปตอนเราไปซุป เมื่อหน่อไม้สุกแล้วเราก็คั่วพริกแล้วก็ตำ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 พริกคั่วละเอียดแล้วเราก็เอาหน่อไม้ลงไป หน่อไม้ที่อั่นอูไว้นั่นล่ะ ตามไปด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกแล้วเด้อนี่เด้อค่ะเด้อ ข้าวคั่วก็เทจอกลงไปให้มันประมาณกะประมาณพอดี เมื่อใส่ทุกอย่างพร้อมแล้วก็คนโตเล่โตเล่โตเล่คนเข้ากันได้ที่แล้วก็ใส่หอมแปะลงไป อื้อบ่ต้องชิมให้ยากรสชาติฝีมือแม่ครัวน่ากินบ่คะเห็นแล้วก็หิวเลยแม่นบ่เห็นบ่นี่เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟสำหรับวิธีการทำซุปหน่อไม้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ลองเอาไปทำกินกันเบิ่งเด้อจ้ะแซ่บๆ